เรียนพันตำรวจโทสุเมธบางแก้ว รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนาหมื่นประธานในพิธี โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาคห้าและตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ให้ทุกสถานีระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเน้นความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน อาวุธสงครามวัตถุระเบิดการพนันและยาเสพติดทุกชนิด อีกทั้งต้องถือปฏิบัติตามมาตรการในทุกๆด้านที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด จึงได้จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทในครั้งนี้
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ทุกประเภทในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานทำให้ได้ทราบถึงเป้าหมายการปฏิบัติงาน ของสถานีตำรวจภูธรนาหมื่น ซึ่งจะมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภท ซึ่งจะต้อง มีการกวดขันจับกุมความผิดต่างๆ หรือบุคคลกลุ่มบุคคลผู้ไม่ประสงค์ดี ที่จะฉวยโอกาสโจรกรรมทรัพย์สินตามอาคารบ้านเรือนสถานที่ท่องเที่ยว และสร้างสถานการณ์ก่อความไม่สงบ ความรุนแรงจนเป็นเหตุที่ทำให้ประชาชนได้รับอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อเป็นการป้องกันและสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนตำบลนาหมื่นกระผมขอขอบคุณเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อความผาสุกของประชาชนในอำเภอนาหมื่น และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ มีทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ และขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทของสถานีตำรวจภูธรนาหมื่นณ บัดนี้